หมายเหตุ คลิปที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ จะเป็นการพากย์เสียงบรรยากาศ เนื่องจากมีเสียงรบกวนขณะพูด ขออภัยมา ณ ที่นี้
ว่าไหว ยังสู้ใช่ไหม ขอแค่ใจอย่ายอมและอย่าถอย แสงอาทิตย์ส่องเชียร์เราบอกให้สู้หน่อย อย่าปล่อยให้มันหลุดลอยเสียเวลา บอกสิว่าไหว ยังสู้ใช่ไหมฝันให้ไกลก็ต้องไปให้สุดฟ้า แม้จะต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตา รออยู่ข้างหน้า อยู่ที่ใจเราจะกล้าคว้ามาหรือเปล่า เพราะว่ายังไงที่พยายามทั้งหมดนั้น ฉันจะไม่ให้มันสูญเปล่า อยู่สุดมือใกล้ๆก็จะเอื้อมขึ้นไปเอา หากยอมแพ้ครั้งนี้คงเศร้า และคงเจ็บใจไม่น้อย
นะคะเขาเปิดขวดน้ำ โอ้โห โอ้โห ยกมากินอีก โอ้โห โชว์โลโก้เขาไหมเนี่ย โอ้ โอ้ย โอ้ย นั่น นั่น กล้องตกแล้วน่ะ มัวแต่กินนะมึงอะ โอ้ ตายแล้ว มัวแต่กินอะ ห่วงกินอะเราอะ เออ ห่วงแต่กินอยู่ได้ มึงจับกล้องดีๆ เออ นั่นแหละ กินไป กินไป นั่นแหละ เออ นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ กินไป กินไป เออ นั่น นั่นน่ะ ไอ้นั่นน่ะ มีคนหนึ่ง โอ้โห มึงยังมีน้ำมะพร้าวอีก มึงรวยไปไหนเนี่ย โอ้โห เนี่ย มึงกินอะไรเยอะแยะน้ำโอ้มีการเปิดฝาโชว์เปิดฝาโชว์เปิดฝาเขาโชว์เปิดฝาอ้าวเขาหมุนหากลับตัวเองด้วย โอ้โหโชว์ชิบหายเลยโอ้โหกินเข้าไปโอ้โห เขาก็ยังนั่งรอเพื่อนต่อไป เพราะเพื่อนยังไม่มา แหมก็นั่งรอเพื่อน เขาก็ยังนั่งรอเพื่อนอยู่นะฮะ เขา ทั้งสองคนก็เดินทางมาเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเดินไป เดินไปหลังจากนั้น คนนั้นก็จะหันมาถามว่า
คุณเอสเตอร์ฮะคุณใช้ชื่อโครงการใหม่ว่าอะไรฮะนะเอสเตอร์อะไรฮะ
กูไม่รู้กูไม่รู้โอ้
โอ้จบแล้วจบแล้วจบแล้วโอ้ฮ่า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 
ชายสามคนก็นั่งรอรถเมล์ต่อไปเรื่อยๆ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 108กูเมื่อไหร่จะมากูจะไปอนุสาวรีย์ นั่นไงกูเดินขึ้นไปแล้วโอ้กูมาถึงสักทีเว้ยเฮ้ยรถเมล์กูมาแล้วเว้ยเอ้ยรถเมล์กูมาแล้ว โอ้ยถ่ายริมแม่น้ำเจ้าพระยาสักหน่อยนึง มันจะได้ชื่นใจ โอ้ขึ้นสะพานแล้ว โอ้มีความสุขจังเลย โอ้โหมีแม่น้ำด้วยโอ้แม่น้ำสวยมากเลยโอ้โหแม่น้ำโคตรสวยเลยโอ้โหแม่น้ำนี่แบบโอ้โหสวยมากสวยจริงๆสวยจริงๆสะพานสุดยอดโอ้โหสะพานโอ้โหแม่น้ำนี่สวยมากเลยแม่น้ำเจ้าพระยาใหญ่โคตรๆนะโอ้โหรถผ่านกี่คันวะเนี่ยโอ้โหแม่น้ำเรือสวยมากเลยเนี่ย โอ้ยรถติดไฟแดง โอ้ย โอ้ยไปหรือยังไปหรือยัง เนี่ยกูรีบแล้วเนี่ยรถไฟแดงเอ้ยเอ้ยกูไปแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ยเขียวแล้วเว้ยเขียวแล้วเว้ยเอ้ยเขียวแล้วเว้ยเขียวแล้วเว้ยเอ้ยไปแล้วเว้ยเอ้ยเฮ้ย เอาละเว้ยกูถึงแล้วเว้ยกูไปแล้วเว้ยกูไปแล้วเว้ยเอ้ยเอาไปเลยเว้ยเย้โอ้ยกูไปแล้วเว้ยเอ้ยเดินหน้าสู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเย้ ไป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  กูมานั่งรอรถนะฮะ วนเวียนเมื่อไหร่จะไปเมื่อไหร่จะไปเมื่อไหร่จะไป เมื่อไหร่จะไปเมื่อไหร่จะไปไปแล้วเว้ยเออเออ โอ้ไปแล้วเมื่อกี้เห็นจิ๊บด้วยเห็นจิ๊บด้วยโอ้โหรถเมล์จิ๊บ รถเมล์จิ๊บ BNK โอ้โหสุดยอดเลยสวยมากเลย โอ้โหรถเมล์จิ๊บ BNK โอ้โห โอ้โหสุดยอดจริงๆโอ้โหรถผ่านนี่วนเวียนกี่คันวะนี่ทำไมรถน้อยจัง รถน้อยจังเลย ผ่านไปแล้ววนเวียนไปแล้ววนเวียนไปแล้ว นี่มันรถเมล์ รถเมล์มิวลินี่หว่าเอ้ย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 เฮ้ยจะลงแล้วเว้ยจะลงแล้วจะลงแล้วเว้ยถึงแล้วเว้ยถึงแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ยถึงแล้วเว้ยเอ้ยถึงแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย กูลงไปแล้ว เดินหน้าต่อสู่เกาะพหลโยธิน โอ้ย
เอ้ยกูเริ่มเบื่อคนแถวนี้ว่ะ คนเยอะไปไหนวะ คนเยอะไปไหน ฮะ โอ้ดูดิ ดูดิกูต้องเดินไปเกาะพหลโยธินอ่ะ คือแบบ ไม่ไกลอ่ะมึงก็ข้ามสะพานลอยอ่ะ มึงคิดดูดิกูต้องข้ามไปกี่คือแบบกูต้องนั่งรอรถสาย8นะ มึงคิดดูดิไอ้นนท์ ไอ้นนท์มึงลองคิดดูนะเว้ยมึงข้ามสะพานลอยขึ้นเกาะพหลโยธินอ่ะ เออเหนื่อยไหมกูก็เหนื่อยเหมือนกันนะเว้ย กูก็มีหัวใจนะเว้ย
และในที่สุดครับ มันก็มาถึงจนได้เธียเตอร์แคมปัสเย้ โอ้รอตั้งนานกว่าจะถึงแม่งเอ้ย คือแบบ คือไม่ได้มาเป็นหลาย2 เดือนแล้วเนี่ย2 เดือนอะที่ไม่ได้มาเธียเตอร์ คิดถึงว่าโอ้โหดูรูปโอ้โหสีสัน คือแบบตอนนั้นมาแบบ คือตอนนั้นมายังไม่ได้ทำไม่เสร็จอะยังทำไม่เสร็จเลยไม่มีรูปติดอะไรประมาณนี้เลยโอ้โหสุดยอดสวยมากเลยเนี่ยชอบมากเลยสีชมพูอะ โอ้ยนี่สวยสวย สวยดูสินี่โลโก้แคมปัส โอ้ยนี่ร้านช็อปร้านช็อปร้านช็อป นี่เห็นไหมนี่ริเวอร์นั่นคาเฟ่คนต่อเต็มเลยนะเห็นไหม นี่คือสิ่งที่กูสั่งมา คุณคิดว่าสามารถทำให้ตัวเองผมสามารถทำให้ตัวเองเกลือ
ได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้ไม่ได้
ดูจากสีหน้าเขาแล้ว ก็ไม่น่าจะรอดนะฮะ
ร้องเลย เดินนี้ไปร้องเลย โหร้องเลยอ่ะร้องจาก ร้องจากจากเลย นะ ของพี่อันทนนะ ของใครของไอเนี่ยเหรอ เฮ้ยทำไมวันนี้ทุกคนเกลียดจัง
และนี่คือของพี่เอ็มนะฮะที่เขาได้ โอ้โห ไม่มีเกลือเลยนะฮะ แต่ดูคนนี้นะฮะเขาได้ใครฮะ
ไม่ได้ใครแล้วไม่ได้ใครแล้ว
เขาได้ปันนะฮะ โอ้โห
ไม่เกลือเลยเขาไม่เกลือเลย ดูสภาพ
ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ นี่ครับภาพเธียเตอร์ที่ผมถ่ายทั้งหมดเลย ครับก็เดี๋ยวไปดู footage ที่ผมถ่ายมาตู้ปลากันดีกว่า
บางทีฉันก็คิด นี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่เหรอ บางทีก็